สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับเปิ้ล Forex ฝึก Trade นะครับผมเอ่อคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ Money Management นะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่า MM นะครับเอ่อ Money Management ก็คือการบริหารความเสี่ยงของเงินลงทุนนะครับ ถ้าเราไม่มีการ MM นะครับเอ่ออาจจะทำให้หนึ่งออเดอร์ที่มันผิดทางนะครับทำให้เราล้างพอร์ตเลยก็ได้นะครับผมเพราะการลงทุนหรือว่าการ Trade นั้น มีความเสี่ยงมากนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเรามีการ MM ที่ดีนะครับ หรือว่าการบริหารเงิน ลงทุนที่ดีนะครับ ก็จะทำให้พอร์ตของเราปลอดภัยขึ้นนะครับ และช่วยเพิ่มกำไรให้กับเราด้วยนะครับผม การบริหารความเสี่ยงนั้นมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมมุตินะครับว่า เรามีเงินก้อนก้อนหนึ่งนะครับ เราก็ เอาเป็นว่าตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ เราก็จะเอาเงินก้อนนั้นนะครับผมเติมเข้าไปในพอร์ตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ค่อยจัดการ MM นะครับผมว่าเราขาดทุนได้ กี่ดอลลาร์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปิด lot size เท่าไหร่นะครับ stop loss take profit กี่จุดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีการหนึ่งก็คือ นำเงินที่เราจะลงทุนนะครับผม เงินก้อนที่เราจะลงทุน มาแบ่งย่อยออกเป็นกองกองนะครับ ก็คือ การ MM ก่อนที่จะเติมเข้าพอร์ตนะครับ MM ก่อนที่เราจะเติมเงินเข้าพอร์ตนะครับ แล้วก็พอแบ่งได้เป็นกองแล้วสมมุติว่าสักสิบกองเอ่อแล้วในการ Trade แต่ละครั้งก็จะเติมเงินเข้าไปทีละกองทีละกองนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการ MM นะครับผมเอ่อหรือที่บางทีเราเคยเห็นไหมครับว่าบางคนทำไมเขาเปิด Lot size ทำไมไม่ balance กับเงินในพอร์ตเลย เปิดล็อตใหญ่จังอะไรประมาณนี้นะครับผม เเราไม่รู้หรอกครับ นั่นแหละเขาอาจจะ MM เงินตั้งแต่ ก่อนเติมเข้าพอร์ตแล้วก็ได้นะครับผมก็คือออเดอร์ออเดอร์นั้นเขาอาจจะยอมทิ้งทั้งพอร์ตเลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเงินแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เขาจะเอามาลงทุนนะครับผมเขาก็เลยเติมเข้าไปแค่นั้นแล้วเขาก็เปิด Lot size ใหญ่ไปเลยนะครับ นั่นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับผม จะมองว่าเป็น overtrade มัน มันก็ อยู่ที่มุมมองนะครับ ต้องถาม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าของ Trade เขา บริหารเงินจัดการบริหารจัดการเงินตั้งแต่ก่อน ก่อนเอ่อ ก่อนเติมเข้าในพอร์ตหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็แสดงว่าไม่ใช่ overtrade นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลอง ยกตัวอย่างนะครับ <coughs> ข้อหนึ่งนะครับก็คือเติมเงินทั้งหมดเข้าในพอร์ตนะครับ สมมุติว่า มีเงินลงทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ เติมเข้าในพอร์ตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วค่อยทำ MM เช่นว่าจะเปิดแต่ละไม้ ยอมขาดทุนไม่เกินที่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สองที่ว่า บริหารเงินทุนตั้งแต่ก่อนที่จะเติมเข้าพอร์ตเลยนะครับ อย่างเช่นว่า มี หนึ่งพัน ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ แต่ MM ก่อนเติมเข้าพอร์ตนะครับ เช่นแบ่งเงินเป็นกองกอง สมมติว่าพันดอลลาร์เหมือนกัน เขาอาจจะแบ่ง กองละหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นสิบกองนะครับ แล้วค่อยเติมเข้าพอร์ตทีละกอง ก็คือทีละร้อยดอลลาร์นะครับ แสดงว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นการ MM อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับ อยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการยังไงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับผม การการ MM นะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณ lot size นะครับ ว่าคำนวณยังไงนะครับ บางคน อาจจะไม่รู้ว่าแต่ละออเดอร์เราต้องเปิด lot size ที่เท่าไหร่นะครับผม เอ่อ เดี๋ยวดูสูตรนะครับ ก็คือเพื่อนๆลองใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับผม ก็คือเอาจำนวนเงินที่ยอมรับการขาดทุนได้นะครับ หารด้วยจำนวนจุดที่จะหยุดเมื่อขาดทุนนะครับผม เอ่อ ก็จะเท่ากับ lot size นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ยอมขาดทุนได้หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ สมมุติว่าระบบที่เรา Trade อยู่ ยอม อ่า stop loss ที่ หนึ่งพัน จุดนะครับ ก็เอาหนึ่งร้อยดอลลาร์ หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็จะเท่ากับ lot size ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม แสดงว่าออเดอร์ออเดอร์นี้เราก็จะเปิดที่ล็อต ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม หรือว่าตัวอย่างที่สองนะครับ สมมติว่าออเดอร์นี้เรา เอ่อ ยอมรับการขาดทุนได้ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ เหมือนเดิมครับผม ระบบเรา stop loss ที่ หนึ่งพัน จุด ก็เอา หนึ่งพัน ก็เอา สิบ ดอลลาร์หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ แสดงว่าออเดอร์นี้เราก็จะเปิดล็อตที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม นี่แหละครับก็เป็นวิธีการ คำนวณนะครับว่าควรจะเปิด lot size ที่เท่าไหร่นะครับผม ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับผม แล้วก็ในทางตรงกันข้ามนะครับ ก็คือ Top Profit นะครับกำไร ก็แล้วแต่ระบบอีกเหมือนกันนะครับผม แล้วแต่ระบบของเพื่อนๆนะครับ อาจจะหนึ่งเท่าของ การตัดขาดทุน หรือว่าอาจจะเป็นสองเท่าก็แล้วแต่ระบบนั้นๆนะครับผม นี่แหละครับก็เป็น วิธีการ MM นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูกราฟจริงกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กราฟของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับผม สมมติว่าผมมองแล้วว่ากราฟจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ผมจะ Trade buy stop loss ผมจะวางไว้ที่ใต้สวิงตรงนี้นะครับผม ก็คือประมาณตีไปก็เอาเป็นว่าสัก สี่ร้อย จุดนะครับผม แล้วก็ take profit ผมก็ swing high ตรงนี้ก็คือ สี่ร้อย จุดเหมือนกันนะครับ แล้วผมยอมรับการขาดทุนได้ สิบ ยู เอส นะครับผม ต่อการ Trade ครั้งนี้นะครับผม ก็คือสมมติว่าตอนนี้นี่เป็น balance ของผมนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ สิบ ยู เอส ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินในพอร์ตนะครับผม เราก็เอา สิบ ดอลลาร์นะครับ หารด้วย สี่ร้อย จุดนะครับผม ก็จะเท่ากับ lot size นะครับ หลอตนี้ผมก็จะเปิดที่หลอต ศูนย์จุดศูนย์สอง หลอตนะครับผม ทศนิยมตัวที่สามมันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะได้แค่สองตำแหน่งนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะเปิด ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับผม เอ่อ แล้วก็กำไร Take Profit ก็ สี่ร้อย จุดเหมือนกันนะครับผม หรือเขาเรียกว่า อาร์ อาร์ นั่นแหละครับ อาจจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ หรือบางคนก็ หนึ่งต่อสอง นะครับผม Risk Reward นะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในการ Money Management นะครับ แล้วก็ในการคำนวณ Lot Size นะครับผม เอ่อ แล้วก็แต่ละคนอาจจะมีวิธีการ MM ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะว่าความต้องการกำไร เอ่อ หรือว่าการยอมรับการขาดทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Trade นะครับ เงินทุนเทคนิค พวกนี้ก็คือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะบริหารจัดการยังไงนะครับผม เอ่อ หลายปัจจัยการ MM ก็แตกต่างกันไปนะครับ เอ่อ ดังนั้นเราต้อง เอ่อ ทำ MM ในแบบของเรานะครับผม แล้วก็ให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ โอเค นี่แหละครับ ให้เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับผม ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ ว่า เอ่อ เราจะเปิด lot size ที่เท่าไหร่นะครับผม เอ่อ ระบบของเพื่อนๆมี เอ่อ stop loss กี่จุดนะครับ ก็นำสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับผม ลองใช้ดูครับ นี่แหละครับ การ เอ่อ Money management หรือว่า MM นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มีสูตรคำนวณ lot size ให้ด้วยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วที่สำคัญกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม สำหรับ เอ่อ ใครที่กำลังฝึก Trade นะครับ เพราะว่าตัวผมก็ฝึก Trade เหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วเอาไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ